สวัสดีครับพบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับผม วันนี้เราเริ่มงานใหม่นะเป็นพระสิงห์1 9 นิ้ว หินขาวนะฮะ ซึ่งเป็นแบบเดียวกับสององค์ข้างบนนะฮะ แต่อันนี้จะเป็นหินขาวและขนาดใหญ่กว่าหน่อยนึง9 นิ้ว องค์ที่อยู่ข้างบนนั้น7 นิ้วนะครับ นั่น7 นิ้วฮะ ส่วนตัวนี้9 นิ้ว ขึ้นรูปทรงไว้นะฮะ ตัวนี้เนื้อจะอ่อนกว่าตัวเขียว ข้างบนนั้นนิดหนึ่งนะฮะ ตัวนี้จะอ่อนกว่ามาก รอติดตามชมกันนะครับผม ว่าจะออกมาสวยแค่ไหน แต่หินนี่สวยมากครับผม หินนี่เนื้อเทียนเลยฮะ เนื้อเทียนไข่เลยฮะ สีนะครับสี เนื้อเทียนไข่ ส่วนสององค์ข้างบนนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ รอส่งพร้อมกันฮะเพราะเป็นเจ้าของเดียวกัน รอส่งพร้อมกัน ครับตอนนี้เราได้วาดสัดส่วนเข้าใส่แล้วฮะ นี่เป็นขนาด9 นิ้วนะครับ รอชมขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นเครื่องมือหนักตัวนี้ นี่ครับ หินขาวนี่ก็ 60% แล้วนะครับ องค์นี้9 นิ้วนะฮะ 9 นิ้วหินขาว เนื้อเทียนฮะสวยมากหินสวยมาก ถ้าใครสนใจก็ สอบถามได้นะครับผม โทรมาสอบถามรายละเอียดได้ฮะ สิงห์หนึ่งเชียงแสนฮะ ตอนนี้เราทำได้ 80% แล้วครับ เดี๋ยวต้องพักเที่ยงทักทานข้าวก่อนนะครับผม นี่เที่ยงละ เดี๋ยวตอนบ่ายมาลุยต่อนะ ถ้า ไม่ติดธุระอะไรก็ ผมจะเอาวันนี้ให้เสร็จเลยครับ เดี๋ยวจะได้หยุดยาวออกพรรษา พาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนบ้าง เดี๋ยวเราชมตอนบ่ายนะครับ งานทั้งหมดทั้ง 7 นิ้วแล้วก็ 9 นิ้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอส่งขัดเงาอย่างเดียวฮะตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ฝากติชมได้นะครับผม ช่างบ้านนอกนะฮะจะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆอาจจะไม่เก่งนะฮะต้องยอมรับว่าไม่เก่ง แต่ก็พอ ไปได้นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ หรือติดต่อทาง เบอร์โทรศัพท์ก็ 0655431923 นะครับ เลขเบอร์นะฮะ 0828795903 นะฮะ2เบอร์นี้เป็น ID Line เลยนะฮะ จะทักทาง ID Line หรือโทรสอบถามได้ฮะว่า ชอบหินแบบไหนลักษณะหิน แบบนี้แบบนี้ควรทำอะไร ปรึกษาได้ฮะไม่สั่งไม่ว่าโทรมาพูดคุยหยอกล้อกันเล่นได้ครับผม โทรมาปรึกษาได้เรื่องงานฮะ หินเรามีนะ มีทั้งหินขาว หินเขียว ตัวนี้เป็นหินขาวนะ แล้วก็หินเขียวอินเดีย และมีหินน้ำโขง หินดำ หินดำเชียงแสน หยกแล้วก็มีนะฮะ หยกครับ แต่หยกนี่ทำสำเร็จรูปไว้เรียบร้อยนะครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามผลงานชิ้นต่อไปนะครับ ว่าเราจะทำอะไรกันต่อ ขอบคุณมากนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผม สวัสดีครับ